เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้อยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้อยู่กับโตโร่อันดับหนึ่งประเทศไทย ชื่อว่ายัดมันในป้อมนะครับสำหรับตัวของโตโร่นะครับ เป็น roam ยอดนิยมที่หลายๆคนเนี่ยอยากดูกันมากๆนะครับ และคลิปนี้นะครับเป็นการเดินเกมของโตโร่อันดับหนึ่งใน rank ประมาณ100ดาวเลยนะทุกคน เชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ จะมาแจกเซต rune item พลังแฝงของโตโร่อันดับหนึ่งก่อนเลยนะครับ เริ่มที่ rune นะครับ สีแดงใช้เป็น Golden Body 9 เม็ดนะครับ อีก 1 เม็ดเนี่ยใช้เป็น rune Rage เนาะ ส่วนสีม่วงนะครับใช้เป็น Protect 9 เม็ดนะครับ อีก 1 เม็ดเนี่ยจะเป็น rune Thorn นะครับ ซึ่งก็เป็น rune โอกาสติด cri เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสีเขียวครับใช้เป็น Prowess 10 เม็ดนะครับ พลังแฝงนะครับพี่เขาจะใช้เป็น Nether Rage นะครับหรือพลังแฝงรากไม้นั่นเองนะทุกคน มาดูทางด้าน item นะครับชิ้นแรกขึ้นเป็นหิน roam สีเหลืองนะครับตามด้วยรองเท้าเกราะไกอา Shield of the Lost เกราะสะท้อน แล้วก็ปิดท้ายด้วยสร้อยเขียว Amulet นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของโตโร่อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ
สายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix 4K เลือกชมได้ทั้งมือถือ iPad คอมและทีวี มีทั้งโปรรายวันรายเดือน และพิเศษกับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้ม เป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนด ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน ร้านมีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถสแกน QR Code หรือ ไลน์ แอดได้ที่ @sharkpm ได้เลยนะครับ
มาครับ มาดูโตโร่อันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับ ซึ่งตัวของโตโร่นะครับเป็นฮีโร่ที่หลายๆคนเนี่ยอยากที่จะรับชมกันอยู่แล้วนะครับ เป็น roam ที่ skill ครบเครื่องมากที่สุดตัวหนึ่งของเกมเลยนะครับ มีทั้ง CC นะครับ combo ที่หลากหลายเลือดที่ถึกนะครับ แถมฮีโร่ตัวเนี้ยสามารถเอาไป offlane ได้ด้วยนะครับ ในการแข่งขันระดับชาติเนี่ยก็จะเห็นหลายๆทีมนะครับเอาโตโร่ไป offlane นะครับ แล้วก็เก่งด้วยนะทุกคน เริ่มเกมมานะครับ พี่เขาเนี่ยก็จะขี่สเก็ตบอร์ดนะครับมาตรงพุ่มจุดเนาะมาเช็คว่าป่าอีกฝั่งเนี่ยจบไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นหน้าที่พื้นฐานของ roam อยู่แล้วนะครับ ใครที่เป็น main roam มือใหม่เนี่ยก็ต้องดูไว้นะครับ การที่บอกเพื่อนอย่างเงี้ยทำให้เลนตรงข้ามนะครับที่ป่าอีกฝั่งจะไปจบอ่ะเขาก็จะได้ระวังตัวนะครับ อย่างเช่นเกมนี้เนาะเป็นเลนของคาเฟนี่นะเป็นเลนของ carry นะที่ต้อง safe อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ย roam ไม่ได้ไปช่วยนะครับ ถ้าเดินแหลมเกินก็อาจจะโดน first blood ได้นะทุกคน แล้วพี่เขาก็ฝากมาบอกนะครับว่าโตโร่เนี่ยมันสามารถเล่นสุดได้กว่านี้นะครับ ด้วยการเล่นคู่กับ Spell Execute เนาะแต่เกมเนี่ยที่พี่เขาหยิบ flicker มานะครับ เป็นเกมที่อยู่ในห้องระดับสูงนะครับ แล้วก็กดมากับเพื่อนด้วยเนาะก็จะเอามาช่วยค้ำ fight นะครับ เอามาเปิด fight แล้วก็หลักๆเลยก็คือโซนเอา Object นะทุกคน ก็ flicker เนี่ยก็จะตอบโจทย์นะครับ ซึ่งมือใหม่นะผมก็ค่อนข้างแนะนำนะ skill นี้มันสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้แล้วก็ช่วยเพื่อนได้นะครับ หรือว่าเราจะลวงได้ช็อตนี้ก็คาเฟ่โดน first ไปนะครับ โดนทั้ง 4 ตัวเลยนะ ยังไงก็ไม่ไหวครับ แต่พี่เขาก็ยังรอดนะครับผม ก็มาดู skill ของโตโร่นะครับ ที่เห็นฮิวเลือดแบบนี้เป็น passive ของโตโร่เนาะเมื่อโตโร่โจมตีหรือว่า skill เนี่ยก็จะได้ stack ด้านล่างมานะครับขอเรียกว่าเป็นค่าพลังงานแล้วกันเนาะ ตรงเนี้ยมันก็จะ ได้มาเมื่อเต็มหลอดสีแดงนะครับโตโร่ก็จะตีไวขึ้นด้วยนะครับ แล้วพอออกจาก fight ประมาณ 3-4 วินะผมไม่แน่ใจนะ stack ตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นเลือดนะครับถือว่าดีมากๆนะ feel คล้ายๆสร้อยเขียว amulet เลยนะทุกคน โคตรดีนะแล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับที่พี่เขาอยากจะฝากมานะครับสำหรับคนที่เล่น roam อยากได้2ดาวนะครับก็คือเข้า fight ได้แล้วก็ต้องออก fight ให้ได้ด้วยนะครับอย่าเข้าไปตายบ่อยๆนะครับเราก็จะอดได้เหรียญทองนะครับเน้นเข้า fight ตายศูนย์ assist เยอะๆนะครับมีโอกาสได้เหรียญทองประมาณ 70-80% เลยนะครับ ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะทุกคนแต่ช็อตไหนอะถ้าเราแลกได้แล้วมันคุ้มอะเราก็แลกนะครับอย่าเล่น safe score เกินนะถ้าแบบเอาตามสถานการณ์เกมนะครับ แต่จริงๆถ้าเพื่อนเป็นงานหรือว่า เราเข้าถูกจังหวะเนี่ยเราก็จะไม่ตายนะเราก็จะออก fight ได้นะครับตัวของโตโร่เนี่ยมัน ยื้อ fight ได้ค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับ ฆ่ายากตายยากนะทุกคน ประมาณนี้นะครับก็สำหรับ roam มือใหม่นะที่แบบสนใจอยากจะมาเล่น roam นะครับฮีโร่ตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำเลยนะ skill ไม่ได้เข้าใจยากเลยนะครับพื้นฐาน basic นะทุกคนก็แค่ท่า1ท่า2แล้วก็1อีกทีแล้วก็ ulti นะครับแบบนี้เลยนะในคลิปนะครับ แค่นี้ก็ มีโอกาสได้ค่าสูงแล้วนะครับ damage อาจจะไม่มากนะแต่ถ้ามีเพื่อนรอเติม damage เนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสได้ค่านะทุกคน แล้วโตโร่เนี่ย มันยื้อได้ค่อนข้างนานนะครับ skill chain CC ดีมากนะครับเอาจริงแค่ท่า1กับท่า2อ่ะก็มีโอกาสได้ kill แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ ulti เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ สไลด์ใส่สจวตนะครับ1ก่อนนะครับแล้วก็2พอเราท่า2โดนศัตรูนะท่า1มันก็จะ reset นะครับ ก็ทำให้สไลด์ได้2ทีเนาะทุกคนลองคิดดูนะ roam ในเกมอ่ะมันจะมีตัวไหนบ้างที่แบบ skill CC ทุก skill เลยนะครับแล้วก็หนาด้วยพอ stack ครบตีไวอีกนะครับ แล้วพอไม่ได้อยู่ใน fight stack ครบเลือดก็เด้ง heal กลับมาอีกโอ้โหคือ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะสำหรับตัวของโตโร่เป็น tier meta เลยนะครับเจอบ่อยพอๆกับกิลเดอร์เลยนะถึง patch เนี้ยจะโดน nerf มาไม่มากแล้วทุกคนผมก็มองว่าโตโร่เนี่ยการโดน nerf มันก็ไม่ได้แบบมีผลอะไรขนาดนั้นนะครับคนก็ยังนิยมหยิบโตโร่มาเล่นอยู่นะครับ ทำ fight ได้นานนะครับไม่ค่อยมีใครสนใจด้วยนะใน fight เอาจริงๆอ่ะตอน fight 5คือโตโร่เนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้รับจุดสนใจนะ อีกฝั่งเขากลัวฆ่าไม่ตายนะครับ อย่างเช่นช็อตนี้ก็เดินออกได้นะ ชิวๆอ่ะนะครับ อันนี้ก็ขึ้นเป็น roam heal มานะครับ กดยิวให้เพื่อนครับ แล้วก็สไลด์ออกเรียบร้อยครับผม carry ก็ล่วงไปหลายช็อตแล้วนะครับ โตโร่ยังเดินป่อเลยนะทุกคน อันนี้พี่เขาก็จะเน้น up ไปที่ท่า2นะครับ item ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ขึ้น Nightblade ก่อนนะครับ ซึ่ง patch เนี้ยไกอามันเล่นกับโตโร่ได้ค่อนข้างคุ้มนะครับ บวกกับสร้อยเขียว amulet เนาะ เอาง่ายๆก็เรียกได้ว่าเป็น patch ของแท้งเลยนะทุกคน patch เนี้ยผมรู้สึกว่าแท้งเนี่ยจะลืมตาอ้าปากได้กว่า patch ก่อนๆนะครับ ถ้าเทียบกับ 2-3 patch ก่อนหน้านี้เป็น patch ของ carry เนาะ โอ้โหแท้งแทบจะร้องไห้เลยนะครับ ตัวแบบบางเหมือนกระดาษเลยนะทุกคน carry จะเก่งมากๆนะ แต่ patch เนี้ยต้องยกให้แท้งนะครับ ถ้าแท้งดีเนี่ย คนในทีมมีโอกาสเล่นง่ายมากๆนะครับใครที่สนใจฮีโร่ตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็นมือใหม่ตำแหน่งโรมมิ่งนะ ดูคลิปนี้ดูลายเดินแล้วก็เอาไปเล่นตามได้นะครับ ลายเดินโรมมิ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวของโตโร่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ roam ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะเล่นคล้ายๆกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ติดกับ carry นะครับ นอกจากเป็น roam ที่ aggressive เน้นเปิด fight เน้นเข้าไปล้วงให้เพื่อนนะ ก็ carry อาจจะต้องดูแลตัวเองนะครับ แต่อันเนี้ยคือพี่เขาจะเล่นประกบ carry นะครับ แล้วตรงนี้ก็เดินมารับสจวตเนาะ ลอเลี้ยวลำไม่ตายครับ ก็รับหน้าที่แทนเลยนะครับ ได้ทั้ง buff แดง buff ฟ้า โอ้โห ตรงนี้ ยีน่าเข้ามาล้วงคาเฟ่นะครับ ก็ยังไม่มีใครสนใจอยู่ดีนะ คือแบบชิลมากนะครับ ด้านบนก็เป็นเลนของฉลามนะ โหช็อตนี้คีล่าโดนนะครับ ดวงก็ไม่เอานะ ไม่อยากเล่นเลยนะครับ 2 คนวิ่งหนี1แต่บางทีอ่ะเขาก็ตัดสินใจถูกเนาะ เพราะว่าสมมุติถ้า2คนนั้นอ่ะเขาลุมโตโร่ใช่ไหม แล้วโตโร่ไม่ตายนะครับ เท่ากับว่ายื้อเวลาให้เพื่อนฝั่งโตโร่เนี่ยมาช่วยเก็บหรือว่ามาปิดนั่นเองนะครับ ก็อาจจะตาย2แทนก็ได้นะ มันก็ไม่คุ้มกันนะเนาะ ถ้าไม่ได้มั่นใจใน damage นะครับ เวลาเราเจอสถานการณ์เนี้ยเราก็ต้องตัดสินใจด้วยนะครับว่า map มันมืดหรือเปล่าที่เราอยู่กับเพื่อนอะถ้ามีเพื่อนแบบคอยมาช่วยเราก็ยังเล่นได้ แต่ถ้าแบบไม่มีใครอย่าไป max กับ roam นะครับ เพราะว่ามีโอกาสโดนสวนสูงมากนะครับ ประสบการณ์ตรงนะทุกคนช็อตนี้ก็ได้มา4ตัวเลยนะครับ ชิวๆครับผม ค่า3ตาย0 assist 9นะครับ เนี่ยเมื่อโตโร่แบบหลอด max สีแดงนะครับ ก็จะตีไวด้วยนะทุกคน feel เหมือน fighter เลยนะ fighter ที่แทงได้นิดหน่อยแล้วก็ล้วงได้นิดหน่อยนะ ช็อตนี้ลอเรียวเข้าไปลำในป้อมนะครับ นี่พี่เขาก็จะขัดด้วงนะครับ แล้วก็รับป้อม 2-3 เมตรเนาะแต่ลอเรียวไม่น่าไหวแล้วนะครับ โดดออกก่อน ยังมีฉลามเข้าไปนะครับแต่รู้สึกว่าคนจะเยอะกว่านะ ต้องถอยก่อนนะ แต่ก็ยังไม่ตายครับยังเดินชิลอยู่
ถูกส่งออกไปแล้ว
สจวตเห็นเดินหนีเลยครับยิงไม่ตาย เดินกลับมาจะเอาด้วยแล้วกิลเดอร์ครับไป warp นอกพุ่มนะทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเลยนะครับ คีล่าเขาเห็นแล้วเนาะเมื่อกี้ นี่ก็อยู่ในช่วง 8 นาทีนะครับเป็นช่วงเวลากลางเกมนะครับ ได้เป็น amulet แล้วแหละ ตรงนี้จะเอาสจวตต่อเลยนะครับ เข้าไป chain CC ครับ ฮิตสุดท้ายปังเข้าให้นะครับ รู้สึกว่า4 kill เนี่ยจะมาจากสจวตเลยนะทุกคน รับหน้าที่คิว carry นะเกมนี้ ช็อตนี้ลอเรียวก็มาช่วยนะครับไล่ลิเลียไปเนาะ แต่ผมว่ายังไงลิเลียก็ฆ่าโตโร่ไม่ได้นะ ขั้นต่ำก็แบบปิมๆอ่ะ ก็ยังแบบ คิดว่ายังไม่ตายนะครับมีไกอาอยู่ อ้าวแล้วยีน่าแม็กใส่ลอเรียวครับแต่ว่า ยังมีฮิวเลือดอยู่นะครับแล้วฉลามจะเข้าไปเล่นต่อนะ เล่นสุดไม่ได้นะครับดึงก่อน อันนี้ก็จะขึ้นเป็น ชิวบลอสต่อเลยนะครับนี่ครับฉลามตี dark นะครับแล้วก็ จะโซนให้เพื่อนสูงๆเลยนะครับ คือเดินไล่อ่ะเดินไล่ให้อีกฝั่งอ่ะไม่เข้าใกล้เพื่อนเรานะเพื่อนเราก็จะเอา object ง่ายนะครับแต่การโซนแบบนี้เราต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าเราเอาหน้าเข้าไปแทงพุ่มเนี่ยเราจะไม่ตายนะครับเราจะออกไฟได้แต่ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับแล้วเราไปเอาอยู่ๆเอาหน้าไปแทงพุ่มเราตายขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการโยนเลยนะทุกคนแล้วยิ่งช็อตสำคัญนะครับอย่างเช่นช่วงก๊อต15เนาะ roam ตายไปเนี่ยเพื่อนมีโอกาสได้ก๊อตน้อยมากๆนะครับ น้อยแบบน้อยจัดอะการที่จะเข้าไปแย่งมันก็ยากนะครับเผลอๆป่าเข้าไปแย่งป่าก็ตายเองรับกันอยู่3คนนะครับ จบบ้านเลย แบบนี้มันไม่ได้นะครับเราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะ เราก็โซนเท่าที่เราโซนได้นะครับแต่สถานการณ์บางเกมอ่ะ บางทีมอีกฝั่งอ่ะมันไม่สน roam นะว่า roam อ่ะมันจะโซนแค่ไหนอ่ะบางทีแบบ roam คนเดียวใช่ปะจะวิ่งไปโซนอ่ะมันไม่กลัวครับมันวิ่งทะลุ roam มาไปหาก๊อตเลยก็มีเนี่ยอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วกันเนาะแต่ถ้าแบบนั้นนะเราต้องรีบกลับไปช่วยนะครับ ต้องเดินตามเลยแหละ แล้วก็อาจจะต้องวัดกันหน้าก๊อตนะครับว่า ใครจะได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้เขาเลือกที่จะปล่อย dark เลนบนนะครับแล้วก็มาเล่นแถวแถวเลนล่างเนาะ ก็โซนสูงเหมือนเดิมครับ ถึงจะไม่ได้ barrack ใช่ไหมแต่ก็ได้ป้อม tier 2ไปเนาะ ช็อตนี้ยีน่าเข้ามาล้วงคีล่าได้ด้วยนะ ตอนแรกผมคิดว่าคีล่าไม่ตายนะครับ ก็แลกกันไปนะ โดดออกครับ อ้าวด้วงหม่งลมนะครับเรียบร้อยครับผม เป็น 4-3 นะครับช็อตนี้ โอ้โหจะว่าไปคิวเดอร์ก็น่ารำคาญเหมือนกันเนาะ โซนเหมือนเดิมครับ เดินไล่นะ เพื่อนก็ตีป้อมไปครับ ไฟนี้ก็ได้ป้อมมา2ป้อมนะครับ นี่ครับ เพื่อนไปตีมังกรใช่ไหมพี่เขาก็จะโซนสูงๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งนะคือ roam เนี่ยต้องไปช่วยเพื่อนตี object นะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับเนี่ยแค่ยืนดูเพื่อนตีเฉยๆนะ เราไม่ต้องกลัวเพื่อนด่านะครับคือแบบเนี้ยดีนะ เราไปโซนสูงๆอะเราก็แบบเปิด vision ให้เพื่อนนะเนาะแล้วใครที่จะเข้ามาแย่ง object อะเราก็แค่ขัดเท่านั้นนะครับ เสียเลือดนิดหน่อยนะครับแต่ได้ object ก็คุ้มแล้วนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องโอ้โหต้องช่วยเพื่อนตีนะเดี๋ยวมังกรมัน ตายช้าอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะไม่ผ่านนะ คือยืนดูเพื่อนตีเฉยๆนะยืนนิ่งๆ หลบในพุ่มเงียบๆนะครับใครเข้ามาก็ขัดไล่เข้าไปแค่นี้พอนะครับ ก็เป็น trick เล็กๆนะครับในการเล่น roam เนาะ ช็อตนี้นะครับยีน่าหลอยด้านล่างนะครับฉลามก็ต้อง warp กลับไปเนาะ ได้กิลเดอร์มานะครับ แต่ดูเหมือนว่าด้านล่างจะมีเหตุแล้วล่ะครับ มีด้วงทั้งยีน่านะครับส่งคีร่ากลับไป ได้แค่บาแลกบนนะครับ ยังไง รอเลี้ยวกลับไปช่วยนะครับ อยู่2คนกับ carry นะ ช่วง12นาทีแล้วแหละครับเป็นช่วง late game แล้วตรงนี้ครับคีร่าเก็บมา2ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ก็ดูเพื่อนนะว่าจะเอา dark หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเอานะเพราะว่า ตรงนี้อยู่กัน2คนแล้วกิลเดอร์มันยังไม่เกิดด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องเอา dark นะ คีร่าตี dark ครับแล้วยังไงครับคาเฟนี่ช่วยไหม คาเฟ่เคลียร์ล่างก่อนนะครับ เดินแค่นี้ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพื่อนเราแล้วแหละ หนาขนาดนี้นะจะผ่านไปก็ยังไงอยู่ โดนสไลด์แน่นอนครับผม ตรงนี้ครับชิ้นที่5ครับเป็นสร้อยเขียว amulet นะครับ จริงโตโร่มีแค่ไกอากับสร้อยเขียวเนี่ยก็เก่งแล้วนะครับไม่ต้องมีอะไรเยอะนะ บวกกับ passive อีกนะครับที่เปลี่ยน stack เป็นเลือดได้นะครับ สบายๆเลย รอดูครับว่า จะขึ้นบ้านยังไงนะครับขึ้นพร้อมๆกัน บีโร่นี่แบบ ชิวๆนะเอ้าแล้วด้วงครับ เลือดน้อยครับแต่ก็ยังโดดสวนมาแล้วแบบนี้ครับผม flicker เข้าไป น่าจะจบเกมช็อตนี้แหละครับเหลือแค่ลิเลียตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตีป้อมไปครับผมจบใน 14 นาทีนะครับ เกมนี้พี่เขาไม่ตายเลยนะทุกคน จะสังเกตว่าช็อตที่จะตายแล้วอะแต่มันก็ยังรอดนะคือ skill 2โตโร่เนี่ยเป็น skill ที่รอดพ้นจากความตายหลายช็อตเลยนะครับ signature เลยนะทุกคน skill นี้นี่ครับสกอร์ครับค่า 5 ตาย 0 assist 19 นะครับบวกกับได้เหรียญทองนะครับตายน้อยๆ assist เยอะๆนะครับมีโอกาสได้เหรียญทอง 2 ดาวเนาะใครที่แบบยังไม่ supreme นะครับเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับก็มีโอกาสได้ supreme สบายๆนะทุกคนครับสำหรับช่องทางการติดตามของพี่โตโร่คนนี้นะครับพี่เขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับช่องนี้เลยนะครับก็ไปติดตามช่อง TikTok เขาได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับก็ก่อนจะจบคลิปนะครับผมจะมาแนะนำสิ่งที่ผมใช้แล้วมันดีมากๆนะครับก็คือแว่นออฟตัสนะครับแว่นกรองแสงระหว่างเล่นเกมนะครับอันนี้คือดีมากๆนะอยากจะแนะนำ FC ทุกคนนะครับให้ใช้นะครับมันช่วยเราถนอมสายตาเยอะนะครับกรองแสงสีฟ้าเนี่ยที่เป็นแสงที่อันตรายต่อสายตานะครับถ้าอยู่กับเกมนานๆนะครับอันนี้ก็คือแนะนำมากๆนะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นรุ่น Retina Spitfire นะครับเป็นเลนส์แบบออกเหลืองๆหน่อยเนาะคือมันจะกรองแสงได้ดีมากๆนะครับก็ใครสนใจนะครับไปกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับของแท้แน่นอนจากบริษัทนะครับไม่มีการโกงใดๆนะครับกดได้เลยนะครับ